สวัสดีค่ะจูดี้ศรีโคราชนะคะ เดี๋ยวจูดี้จะพาทุกท่าน มาหากินอาหารโอท็อปกันนะคะ ที่ไหน ตอนนี้ที่ไหนที่เซ็นทรัล ที่เชียงใหม่นะไม่ไปซื้อ อันนี้ก็น่ากิน
นี่กล่องเท่าไหร่ครับ
กล่อง 60 2 กล่อง 100ค่ะ
สองกล่อง100
เอาไหมล่ะ
เอามาตังมา เอาสองกล่อง
เอาอันนี้เอาแบงค์นี้ เอาแบงค์นี้ ได้แล้ว ขนมไทยๆนะคะเอาขนมเบื้องไหมล่ะ น่ากินนะนั่น นี่คือร้าน แม่สมจิต
เราจะซื้อที่ไหน
เจ๊หน่องทะเลซีฟู้ด
ไม่ใช่เงินสดนี่คุณจะกินอะไร
ตอนนี้จูดี้อยู่ที่เชียงใหม่นะคะจูดี้มาหาซื้อของกินค่ะ เดี๋ยวเราจะ กินอะไรกันดีมาดูกันนะคะ มีเป็นเหมือนคล้ายๆกับโอท็อปนะคะ ของวันนี้ค่ะที่จัดบูธ จูดี้อยากกินของประมาณยำๆมากกว่าค่ะ โอเคค่ะดูกันเลย นะคะ อันนี้คือพี่เปียกสั่งเป็นเหมือนต้มยำมานะคะเดี๋ยวจูดี้จะให้ทุกท่านดูค่ะ นี่บะหมี่ต้มยำ อุ้ยน่ากิน เจ้าตัวไม่อยู่เดี๋ยวแอบพลิกเลย <laughs> นี่คือการจัด บริเวณโซนนี้นะคะโซนอาหารนะคะจูดี้จะไม่ให้เห็นคนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นลิขสิทธิ์นะคะ นี่ส่วนบุคคลเนาะสวยนะคะเป็นซุ้ม ไม่มีค่ะ ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะจูดี้ศรีโคราชนะคะวันนี้จูดี้มาที่เชียงใหม่นะคะจูดี้จะพาทุกท่านมาทานข้าวค่ะมาหาอะไรทานกันนะคะ ต่อจากนี้คือจูดี้ไปดอยสุเทพมาแต่ว่ามีปัญหาคือแบตหมดนะคะจูดี้ก็เลย ขึ้นไปไหว้ หลวงพ่อครูบาค่ะ เสร็จแล้วก็ขึ้นไปไหว้ข้างบนนะคะที่วัด ต่อจากนั้นจูดี้ก็เลยมา <laughs> ได้แล้ว
ที่เชียงใหม่นะนี่
ไม่ที่เชียงใหม่เลย นี่ค่ะได้มาแล้วนะคะนี่ <laughs> โอเคเดี๋ยวมากินด้วยกันเลยค่ะ แซ่บแท้ คือทีแรกน่ะไม่ได้ตั้งใจจะมา ตั้งใจจะไปหาลูกสาวนะคะ เจ๊แฟงค่ะ แต่ว่าด้วยความบังเอิญก็คือว่า ฟักแฟงเขาไปรอดอค่ะ จูดี้ก็เลยมากับพ่อบ้านนะคะ ก็ตัดสินใจมากันแบบด่วนๆเลยนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ มาแบบโอ้โหมาแบบฉุกเฉินมาก มาถึงเมื่อวานคือออกเดินทางมาเมื่อวานประมาณ 10 นาฬิกาค่ะ แล้วก็มาถึงที่นี่ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งประมาณนี้ค่ะ มีหลงบ้างนะคะ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามากินข้าวด้วยกันเลย ไม่ใช่ข้าวสิกินก๋วยเตี๋ยว จูดี้กินเกาเหลานะคะ นี่คือเมนูเกาเหลาของจูดี้ มาที่เซ็นทรัลพลาซ่านะคะ นี่ น่ากิน น่ากิน เดี๋ยวจูดี้แบ่งลูกชิ้นให้กิน โอเค มากินด้วยกันนะคะ อร่อย อันนี้คือห้างเซ็นทรัลเหรอเนาะ
ใช่
เดี๋ยวจูดี้ตั้งใจว่าหลังจากที่กินข้าวเสร็จค่ะ เดี๋ยวเราจะไปหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ เราจะไปไหนต่อเนี่ย
ดูท่าแพ
ประตูท่าแพ คือพี่เปี๊ยกอยากไปประตูท่าแพค่ะ เคยมาเชียงใหม่ตั้งหลายครั้งแต่ไม่เคยไปประตูท่าแพเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เดี๋ยวขอทานข้าวก่อนนะคะ โอเคค่ะ จูดี้กินอิ่มเรียบร้อยนะคะ นี่ค่ะไม่เหลือเลย อร่อยมาก เดี๋ยวที่นี่นะคะ เราทานเสร็จนะคะ กินเสร็จเราจะต้องเอาจานไปคืนค่ะ เดี๋ยวจูดี้เอาจานไปคืนก่อนนะคะ ตรงจุดคืนจานก็จะอยู่ด้านหลังด้านข้างค่ะ เดี๋ยวจูดี้เอาไปเก็บก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ พี่เปียก
ไป
นี่นะคะพี่เปียกซื้อขนมไข่แม่สมจิตนะคะ
เดี๋ยวพี่ถ่ายให้นะ
เดี๋ยวจูดี้
พี่ถ่ายพี่จะรอ
<laughs> อะไรนะ
พี่จะรอตรงนี้
<laughs> โอเคได้ เดี๋ยวจูดี้พาไปดูร้านอาหารกันนะคะ จูดี้ทานเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ ก็จะมีปูม้าดองนะคะ นี่คือเกี่ยวกับดองๆค่ะ ร้านนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นปูนะคะ ปูม้านึ่ง กุ้งอบเกลือ นี่น่ากิน มาเที่ยวเชียงใหม่อย่าลืมมานะคะ นี่ โอ้มาไกลมาไกล อันนี้เป็นลูกชิ้นปลา นี่ค่ะ เยอะนะคะ ยาวไปเลย นี่ทุเรียนทุเรียน โอ้มีทุเรียนด้วย เป็นผลไม้ไทยๆค่ะ เยอะแยะเลย นี่นะคะ ยาวไป ไม่รู้จะกินอะไรดี เลือกเอาโลดเด้อค่ะนี่ อันนี้ขาหมู น่ากิน เยอะเลยนะคะ นี่มะม่วง มะม่วงเบา มะม่วงเบาก็จะอร่อยนะคะ เปรี้ยวๆ เอามาดองได้ สตรอเบอรี่สดค่ะ 120 บาทต่อกล่องนะคะ ถ้าใครจะทานกล่องเล็กๆอะค่ะ กล่องเล็กๆก็ 60 บาทนะ 2 กล่อง100นะคะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ ชอบชอบจูดี้ชอบ มาเจองานนี้พอดีเลย นี่ก็น่ากิน แสงไฟจูดี้ระยิบระยับ นี่ยาวไปเลยจูดี้ให้ดูแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปที่อื่นต่อ